ด้อยด้อยนัก เนี่ยอย่างปลาตรงเนี้ย เนี่ยใบพัดลงไปเลยลกๆเนี้ย การตีดูลีลาการตี ครับ โอ้ยเรียบร้อยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะลีลาการตี ไงล่ะ เออ สาม นี่ อือหือเป็นไงล่ะสาม action วันเรา สองไม้ติดอ่ะ ตัวเล็กนะเนี่ยแล้วฉันร้อยเอาหน่อย เฮ้ยชะโดนี่ว่ะ แต้ม โดนะนี่ วิ่งใส่เลยอ่ะแต้ม เอากัดแล้วนะครับ โอ้โหขาด เฮ้ย ใส่หน้าร้อยปอนด์นั่นน่ะ ชิบหาย โอ้โหเหวอเลยมึง ขาดนะครับใส่หน้าร้อยปอนด์แบบตัวนี้เลยนะครับ ไปเลยนะเหี้ยชุดใหญ่ไปกับพริบยกชุดเลยสัตว์ เหี้ยเอ้ย เมื่อกี้หลีดร้อยปอนด์นะครับ ตีริมตลิ่งข้างทุ่งนานะฮะ สายหน้าเป็นหลีดร้อยปอนด์แบบตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้จะเป็นก็หลีดร้อยร้อยปอนด์นะครับ ใช้หลีดร้อยปอนด์นะครับ เป็นสายหน้าแทนสายช็อคนะครับ ก็เรียบร้อยครับ <laughs> มานั่งผูกแบบไม่มีกิฟต์นะครับตอนนี้ <laughs> โอ้กบยางไปแล้วครับกบยางมีเสียงนะฮะ bye bye เลยนะฮะตอนนี้ นั่งผูกฮะ ไปนะฮะเศร้าอ่ะหน้านะฮะ <laughs> เอามาชุดเดียวด้วยนะครับ โอ้โหตัวเมื่อเช้านะฝนก็ตก โอ้โห ตีริมตลิ่งเมื่อกี้เป็นไงมันกัดแล้วเป็นไงเนี่ยสัมภาษณ์หน่อย
กัดโอ้โห ตีมันไล่ตั้งแต่รอบแรกแล้วอ่ะ
แล้วก็
แล้วตีย้ำสองไม้เองใส่เลย
มาใส่เลย
ส่งนิดเดียวเอง ไปทั้งชุดเลย
<laughs> โอ้โห
เรียบร้อย
เรียบร้อย
สวยงาม
สวยงาม อ่า อ่า จำไปมีตัว
ไกลแล้วเนี่ย โอ้ ติดเลย
ติดอะไร
โอ้นี่
ไปแล้วบ่
ไปแล้วโอ้นี่แล้ว
นี่ที่
เฮ้ยติดน้ำติดน้ำ
หมดการเหยื่อกู <laughs> แม่งลุยปูนอีกแล้ว ไอ้จับตัวไหนพังภาพตัวนั้นมึงอ่ะไอ้เหี้ย น่ากลัวชิบหาย มึงเขย่าดูสิเขย่าดูมันมีเสียงเลยนะ เออ กล็อกกล็อกกล็อกเลยแหละแล้วไม่ใช่กล็อกเบาเป็นแป๊บเบสเลยนะก๊อกก๊อกกัดอืม แน่เหยื่อกูโอ้โห เหยื่อกูแต่ละตัวนี่ไม่ให้ช้ำเลยนะ โอ้
นี่แหละเหยื่อที่ดีมันไม่ต้องมีหรอก อุ้ย เมื่อกี้มันเลี้ยวน้ำใส่เลย
心爱的人，我的爱情一揉就随你点到为止。不知所措才是人生，我学会了成长。